ดกกว่าทุกครั้งครับก็น้ำหนักดีครับ
สาม
สามนี่เฉลี่ยได้เลยสามลูกมันไม่เบี้ยวทรงมันได้
ครับ
ก็ใส่น้อยน้อยลงใบมันเข้ม
สวัสดีครับ พี่เอาแมกมากับลาวามาฉีดแตงโม
ดีดีครับ ติดดี ถือว่าดกดกกว่าทุกครั้งครับโตไวครับ วันเป็นขีดช่วงโตครับ ขีดน้ำหนักเลยครับ
น้ำหนัก
ขยายน้ำหนัก แตงโมนี่น่าจะอยู่ที่2 ขีด
2 ขีดเลยหรือวันหนึ่งเนี่ย
ครับมันลูกมันไม่บูดไม่เบี้ยว ลูกมันไม่เบี้ยวทรงมันได้
ครับ
แต่ถือว่าสมบูรณ์
ต้นหนึ่งนี้ติดอยู่กี่ลูกฮะ
สาม
สาม
สามนี่เฉลี่ยได้เลยสามปกติบางทีแค่สองเผลอๆบางทีเหลือลูกเดียวก็มี
แค่สองลูก
ปุ๋ยทางดินใส่ไหมวะ
ก็ใส่น้อยน้อยลง ปกติน่าจะใส่ถึง30กระสอบอันนี้
โอ้ครับ
แต่นี่ใส่
ใส่ไป 20 ใส่ 20จะช่วยได้เยอะครับ
20 โอ้
ใบมันเข้ม ฉีดไปก็พอแดดออก เราก็เห็นมันเปลี่ยนแล้วฝนตกลินฉีดได้ ผสมยาฆ่าแมลงเสร็จก็ฉีดปกติ
ปกติควรเยอะปะ
แตงมันก็ปกติใบเข้มปุ๋ยก็เลยต้องลดน้อยลงตาม
อืม
ตัวพืชนี่ล่ะพวกเพลี้ยพวกหนอนพวกนี้ล่ะ
ไม่มีไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีอะไร ไม่มีไม่เนี่ยถ้าปกติผิว มันจะลายๆถ้ามีหนอนนะถ้าหนอนระบาดอันนี้ไม่มีหรอกเยอะเยอะครับ
ครับ
ปกติ
ตัวไหนที่จะมากวนเขาส่วนมากเพลี้ยหนอนเนี่ย
ส่วนมากจะหนอนเลย
ครับ
หนอนเขียวไถเปลือก ผมฉีดไป3-4 ครั้งครับก็คุ้มครับคุ้มประหยัดประหยัดครับ
ที่อยู่ที่ไหนครับตรงนี้เนี่ย
กบินทร์บุรีครับ
กบินบุรีเนาะ
ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับผม